ชอบ Michael Kors มากๆนะคะ ก็เพราะว่า less is more รู้สึกว่าเรียบแล้วก็ดูโก้ได้ค่ะ มันน่ารักอ่ะ มันมันน่ารักมากๆ แล้วก็ด้วยคอลเลกชันเนี้ยมันรู้สึก fresh แล้วก็รู้สึกเป็น Michael Kors ที่ที่เรารู้สึกว่าแบบ มันน่ารักแล้วมันก็มีสีสัน แต่ก็ยังไม่ทิ้งความแบบเป็น masculine look ก็ยังมีความเท่ก็ยังเป็นสาวที่ที่ยังเท่แล้วก็มั่นใจในตัวเองอยู่ หมายว่า Michael Kors เนี่ย มันเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นผู้หญิงกับความเท่แบบผู้ชายได้ลงตัวมากๆ ทุกๆ detail มันแบบ มันคือความประณีตแล้วความใส่ใจจริงๆใหม่สามารถหยิบเสื้อผ้าของ Michael Kors มาชิ้นหนึ่ง แล้วใหม่สามารถไปได้ในทุกที่ I love Michael Kors.